หมอฤทธิ์งานเข้าหลังโพสต์ข้อความถึงโตโน่ 23 ตุลาคม 2022 กระแสเริ่มตีกลับหมอฤทธิ์หลังโพสต์ได้ 1,000 ล้าน หมอก็เหนื่อยเท่าเดิม เป็นอีกหนึ่งโครงการที่หลายคนพูดถึงกันเป็นจำนวนมากสำหรับโครงการว่ายน้ำข้ามโขง One Man the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ของพระเอกดัง อย่างโตโน่ภาคิน คำวิไลศักดิ์ดารานักแสดงชื่อดัง ที่ทำภารกิจว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงไปกลับรวมระยะทาง 15 กิโลเมตร เพื่อระดมทุนจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน สปป.ลาว นักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคิน ก็สามารถทำภารกิจว่ายน้ำข้ามโขงในโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ได้สำเร็จ แม้จะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ทั้งเรื่องความอันตรายและความเชี่ยวกราดของกระแสน้ำโขงในฤดูน้ำหลาก การต้องใช้ทรัพยากรมหาศาล ทั้งทีมแพทย์ เจ้าหน้าที่กู้ภัยและอื่นๆ รวมถึงที่มีเสียงวิจารณ์เรื่องการบริจาค ไม่สามารถแก้ไขปัญหาด้านการแพทย์ได้อย่างถาวร แต่โตโน่ก็ยังเดินหน้าสานต่อภารกิจจนลุล่วง หมอฤทธิ์เรืองฤทธิ์เพื่อนสนิทของโตโน่จากเวทีเดอะสตาร์ซึ่งเคยเกิดกระแสโนริจิ้นกันถล่มทลายได้ออกมาโพสต์ข้อความในทวิตเตอร์ที่จุดโซเชียลให้ลุกเป็นไฟ ว่าการกระทำครั้งนี้ของโตโน่ถือว่าดีมากๆ แต่มันไม่สามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้จริง ทั้งนี้หมอฤทธิ์เผยว่าตนยินดีกับการว่ายน้ำของโตโน่ในวันนี้ ดีใจที่ปลอดภัย และได้รับเงินบริจาคจำนวนมาก ต้องขอบคุณต่อน้ำใจของโตโน่ที่มีต่อบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยาก แต่จากบทสัมภาษณ์ที่โตโน่พูดหลายครั้ง ว่าแพทย์และพยาบาลเสี่ยงกว่า เหนื่อยกว่า และอยากจะฝากมุมมองนี้ไว้สักนิดว่า ต่อให้โตโน่ว่ายน้ำข้ามโขงอีก10 รอบ ได้เงินมากกว่าพันล้านบาท หมอพยาบาลก็เหนื่อยเท่าเดิม ตนขอยกตัวอย่างในฝั่งหมอแล้วกัน เช่นในไทยมีระบบประกันสุขภาพทั่วหน้า หมอทำงานหนัก คนได้รับค่าตอบแทนเท่าเดิม ซึ่งทุกวันนี้หมอทำงานเกินเวลา ทำงานหนักมาก เกิดภาวะสมองไหล หมอออกจากโรงพยาบาลรัฐกันหมด เมื่อหมอในระบบไม่พอก็ผลิตหมอใหม่ วนลูปไปเรื่อยๆ ถึงบอกว่าเงินบริจาคเท่าไหร่ ก็ไม่ช่วยให้หายเหนื่อย คำว่าหมอพยาบาล เสี่ยง แล้วคำถามคือ ใครปล่อยให้หมอและพยาบาลต้องเสี่ยง ทำไมผู้ที่มีอำนาจมองไม่เห็น และไม่สามารถจัดการปัญหานั้นได้ เรื่องงบประมาณไม่พอ ถ้างบประมาณไม่พอ ทำไมไม่ทำเรื่องขึ้นไป ทำไมต้องรอบริจาค ส่วนตัวตนมองว่าการบริจาคไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี แต่ต้องมีหลักการ จุดประสงค์ของโครงการ และการนำเงินไปใช้อย่างชัดเจน รวมทั้งควรสนับสนุนแก้ปัญหาที่ต้นเหตุด้วย ถ้าสื่อสารจุดนี้ได้ คิดว่าคนไม่เห็นด้วยจะน้อยลง และทำให้โครงการมีเหตุมีผลมากขึ้น เริ่มมีกระแสตีกลับไปที่หมอฤทธิ์ โดยเฉพาะที่บอกว่าประกันสุขภาพทั่วหน้านั้นทำให้คนไทยไม่รักษาสุขภาพ ซึ่งต้องบอกว่าไม่มีใครที่อยากป่วยเพื่อไปนอนโรงพยาบาล หลายคนได้ชีวิตกลับคืนมา ไม่ต้องขายไร่ขายนาเพื่อมารักษาตัวเอง ก็เพราะ 30 บาท รักษาทุกโรค การไปโรงพยาบาลแต่ละครั้งมีต้นทุนเสมอ ต้องหยุดงานขาดรายได้ ต้องมีค่ารถ บางครั้งโรงพยาบาลอยู่ไกล คนมาเฝ้าก็ต้องเปิดโรงแรมนอน หรือนอนกับพื้นที่โรงพยาบาล การบอกว่าคนกินเหล้าไม่รักษาสุขภาพกันมาก เพราะ 30 บาทนั้นไม่ถูกต้อง บางคนรักษาสุขภาพสุดท้ายก็ป่วย ปัจจัยรอบด้านทั้งนั้น ไม่มีใครอยากป่วยแน่นอน